โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนก็อาจจะมืดๆหน่อยนะคะ เป็นไงตำลาวแม่ครัวแตกแล้ว 95 เม็ดเดียวเม็ดเดียวนะ โอ้ยใครที่ติดตามช่องแม่ครัวแม่ครัวบอกแล้วว่า ถ้ารัฐบาลไม่มามันจะมา ลาวพัฒนาแน่นอน แม่ครัว บอกว่าจะพา FC เอาคืนก็ได้คืนจริงๆนะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามช่องแม่ครัวอีกนะคะ เอาเป็นว่าเลขของน้องก็หลุดเนาะ จริงๆแล้วแม่ครัวอยากได้ 97 ด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ทันได้นี่อีก พอดีมีสายเข้าตลอดเวลาก็เลยซื้อแค่นี้พอกำลังจะจิ้มอีกค่ะก็เลย ได้แค่ 95 ถ้าออก 895 ทุกคนได้ 3 ตัวตรงๆเลยค่ะ เป็นว่าออก 95 ก็ถือว่าโชคดีไปนะทุกคน วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะคะ ขอแสดงความยินดีใจกับทุกคนที่ถูก 95 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ